เป๋นะพี่ลา
อ้าวนะครับอ่ะพี่กุ้งถือให้ถ่ายแล้วนะครับ บรรยายได้
ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่ถนนลอยฟ้า เส้นทาง มุ่งสู่จังหวัดน่านนะครับ จากปัว
มุ่งสู่สันติสุขไม่ใช่น่าน
สันสันติสุขครับสันติสุขโทษทีตอนน่านนี่อีกสามสิบกว่ากิโล อีกสิบกว่ากิโลจะถึงสันติสุขอำเภอสันติสุขนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเริ่มสู่ถนนลอยฟ้านะครับจะสังเกตได้จาก ทิวทัศน์ด้านซ้ายและขวานะครับจะเป็นหน้าผาทั้งสองทาง เราจะวิ่งอยู่จุดกลางนะครับเป็นสันเขาที่มีขนาดแคบนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจะ
คลิปวิดีโอขาลงไปบ่อเกลือจากภูคานนะครับ เราก็ถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระทึกใจ ในการ ปีนดอยครั้งนี้ นะครับ เราก็ จะลาไปที่บ่อเกลือแล้วครับ ที่ไปถ่ายรูปที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ตาม ยอดไลค์ของคนทั้งโลกเลยคนทั้งโลกต้องมาที่นี่ ใครไม่มาถือว่า พลาด นี่ครับ เส้นทางสวยงาม ข้างหน้าผมจะควบ แมงกะไซมานะครับคราวนี้มาแบบฉุกเฉิน เลย นั่งรถสบายหน่อย
เลยได้จับภาพ
ก็ได้ภาพเก็บ ไป ฝาก เพื่อนๆ ให้ชมสวิตเซอร์แลนด์ครับเราไม่ต้องไปเมืองนอกอะ มาที่จังหวัดน่าน ก็ใช้ได้แล้ว สวยดี เป็นที่ เป็นเป็นที่น่าทึ่งของ เอ่อของคนที่เรา เราเห็นการทำทำไร่เลื่อนเลื่อนลอยบนภูเขา จริงๆเขาไม่ได้เลื่อนลอยนะเขาทำแล้วเขาทำเลยเขาปลูกข้าวโพดบนยอดเขา เสียดายตอนมา การทำนาแบบ แบบชาวบ้านดั้งเดิมเขายัง เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอะไรแลกแรงกัน เกี่ยวข้าว อากาศหนาว นี่ครับ เย็นสบาย ขับรถก็ไม่ต้องไม่ต้องเปิดแอร์ เนี่ย ก็เช็ครถเช็คเบรกเช็คคลัตช์ เติมน้ำมันให้เต็ม เพราะว่า ไม่มีปั๊มครับมีแต่ภูเขาป่าแล้วก็เหว เหว เนี่ยครับ นี่เราจะหยุดดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจอ่าเบาหน่อยนะพี่ ไหวไหมพี่ อ่าทางนู้นดีกว่า อ่า สวยดี ชาวบ้านเขามีอะไรขาย ข้าวโพดหวานหรือเปล่า ดูสิครับ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจ อะไรบางอย่าง อ๋อ อุ้ย อ๋อกล้วย นี่เอ่อหัวปีหัวปีป่า ยาวดีครับ ยาว หัวปี เออ หัวปีป่าเหรอ เอาไปทำอะไรกินเนี่ย
ครับนะอร่อยครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบบาทนะโอเคเดี๋ยวผมจะชิมดูนะนี่
ไหนมีอีกไหม เออเอามาแกะมาแกะมา
ข้าวโพด
แกะมา
อืม หวาน สวยดี อร่อยไหมพี่กุ้ง
โอ้เยี่ยมเลย
อืม
อือ ลิ้นพองลิ้นพอง
ลิ้นพองครับเขาเขาย่างให้กิน โอเคครับ ตรงนี้เขาเรียก อ่าตำบลอะไรฮะ อ๋อบ่อเกลือใต้ กอกวงนอกอ๋อบ่อเกลือใต้กอกวงนอกทะลุมาทาง ดอยภูคาครับ เดี๋ยวผมจะ ไม่กลับทางเดิมวน วนไปที่บ่อเกลือแล้วก็เข้าเมือง ไปที่ อำเภอสันสันติสุขนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ข้าวโพด เอ่อ signature ของภูคาครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ยอดนิยม นี่คือยอดนิยม ก็มีสมาชิก บิ๊กไบค์ครับมาจอดอยู่ตรงตรงนี้จะเป็นหัวโค้งพอดีฮะ นี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าทุกคนต้องแวะสำหรับที่ภูคา คือ ตอนนี้เวลาก็คือ นี่ครับ ก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นหมอก แต่ก็ได้เห็น บรรยากาศสวยๆนี่ครับ โอเคนะครับ นี่ครับลอง แนวนอน
เนี่ยไอ้จุดถ่ายดีๆไม่ไม่ไม่เสี่ยงเนี่ย ไม่ต้องจอด
เพราะว่ามันอานังในใจ ใจเธอ
ไปร้องเพลงโทษที
เราก็อยู่บนเมฆ บรรยากาศบนเมฆ นาข้าวโพด มาก ก็สวิตเซอร์แลนด์ก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทาง ดอยภูคา เอ่อ พอดีเขามีรีวิวครับน่าจะเป็นคู่แต่งงานครับ มาถ่ายกลางถนน อ่านี่ครับ สวยมาก ขอบอกว่าสวยมาก นี่ครับ สวยมากนะเดี๋ยวผมให้จอดรถแป๊บนึงครับ มาก ก็ใช้เกียร์ต่ำ ครับ อุทยานแห่งชาติ ผาครับ ถึงแล้ว เราก็พิชิตดอยได้ครับวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่า เราจะกระเสือกกระสนมาได้ ด้านหลัง โชเฟอร์ก็ไม่เคยขับขึ้นดอยขนาดนี้ รู้สึกจะ ตั้งสตินั่งเงียบอยู่พักหนึ่ง ตาย ตาย เข้าโค้ง เยอะไปหน่อย ไอเราก็ตื่นเต้นเส้นทาง คลิปนี้ ผม ถ่ายตอนจะถึงจะถึงอุทยานแปดกิโล แต่เส้นทางจากตัวอำเภอขึ้นมานี่มันใช้ใช้ระยะทางสี่สิบกว่ากิโล ขึ้นดอยมา อากาศหนาวครับ อากาศหนาวดี นี่ โอ้อันตรายเยอะ โอเค เสร็จแล้วลงมาแป๊บเดียว ภูคาอุทยานแห่งชาติภูคาจังหวัดน่าน อำเภอปัว สะใจดี
สอง สองนะ
ผ่านครับโชเฟอร์โชเฟอร์เราผ่านวันนี้
โอ้โหตรงนี้สบายเย็น ที่ฝนเพิ่งตกเลยนะ
ถือว่าเป็นการทดสอบรถด้วย
ฝนตก
แรงบิดใช้ได้เลย Hyundai เอช วัน โอเค เราก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ อีกหนึ่งกิโลเท่านั้น
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้โหบอกทางมาอย่างดีเลย โอ้โหสุดยอด
อืม ได้ที่จอดรถแล้วครับ
เข้าเลยอ่ะ
นี่
นี่ฝนเพิ่งหยุดเลย
อุทยานแห่งชาติดอยภูคา
เดี๋ยวนะ
อ่า
นะ
คุณมาถึงแล้ว
โอเค
เปิดได้
อ่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ดูซิว่าข้างล่างเขามีอะไรกัน จังหวัดเลย เอาละครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ที่นี่ เป็นอุทยานแห่งชาติ ภูคา อำเภอปัวจังหวัดจังหวัดน่าน ก็ขึ้นมาสูง แล้วก็อากาศเย็น สวยสวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์ ใช่เลยคุ้มค่าครับกับการที่ ขี่รถตะเกียกตะกายขึ้นมา สวยมาก ถือว่าสูง สวยมากครับ นี่ครับ เส้นทางก็เร้าใจดี นี่ครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ศิลาพาเที่ยว